ก่อนเข้ารับชมคลิป ฝากกด Subscribe กดไลค์ กด Comment และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมบอสในช่อง BOSSKUNG วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Masked Rider Agito กับร่างนี้ครับ Storm Form ซึ่ง ร่าง Storm Form เป็นร่างที่ 2 ของอากิโตะ ซึ่งร่างนี้ปรากฏตัวขึ้นในตอน ที่ 2 ของซีรีส์ ซึ่งStorm Form เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่า เป็นอย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกก็คือเป็นร่างที่ 2 ใช่ไหม ที่เกิดจาก Dragon Eye เป็นสีน้ำเงิน โดยทำให้แขนซ้ายของอากิโตะเปลี่ยนรูปร่างไป ซึ่ง Storm Form จะเน้นการต่อสู้ด้วยความเร็วและพลังสายลมเป็นหลัก ซึ่ง ข้อมูลของ Storm Form มีดังนี้ ส่วนสูง 195 เซนติเมตร น้ำหนัก 95 กิโลกรัม พลังต่อย 7 ตัน 7 ตันนี่คือด้านซ้ายนะ 3 ตันคือด้านขวา แล้วก็พลังในการเตะ 5 ตัน พลังกระโดดสูง 50 เมตร กระโดดสูงมาก แล้วก็ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 4.5 วินาที ถ้าไม่ตาย Unburst Spin Unburst Break ประมาณนี้ครับ ความรู้สึก ตอนที่ได้เห็นร่างนี้ครั้งแรก ก็มันก็เหมือนกับอากิโตะ Ground Form นั่นแหละ แต่แค่เปลี่ยนสี เปลี่ยนแค่สีอกนะ สีอกแล้วก็แขนด้านซ้าย ซึ่งผมมองว่ามันก็ เท่นะ ด้วยลีลาท่าทางของร่างนี้ในการต่อสู้ ซึ่ง ก็พอใช้ได้เลย ร่างนี้ปรากฏตัวในตอนแรก อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคือตอนที่ 2 ใช่ไหม แล้วก็ ปรากฏตัวขึ้นครั้งสุดท้ายเลยที่ โชอิกิใช้ร่างนี้ก็คือตอนที่สู้กับอานาเธอร์อากิโตะ ซึ่ง ถามว่าเอาชนะอานาเธอร์อากิโตะได้ไหม ไม่ครับ แพ้ครับตอนนั้น ก็คือนั่นแหละ แพ้ไปตามระเบียบเพราะว่าอานาเธอร์อากิโตะใช้ ก็คือ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะฆ่าเรียว แล้วทีนี้ก็ โชอิจิก็พลาดท่าจังหวะนั้นพอดีก็เลยโดนตบคืนร่างไป ซึ่ง ร่างนี้ก็ถามว่า คือผมชอบตอนที่ว่า มันอะไรอะเขาเรียก มอไซค์เหรอแมคคีนทอร์นาโดอ่ะที่มันแปลสภาพเป็นคล้ายๆอะไรอะยานอะ คล้ายๆกับ อะไรอะเขาเรียกอะไรวะที่มันให้อากิโตะขึ้นมาเหยียบอะแล้วก็มันลอยได้อะนั่นแหละ เขาเรียกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ว่า ร่าง Storm Form เนี่ยใช้ท่าไม้ตายกับคู่กับ มอไซค์ ซึ่งมันเป็นฉากที่เอ้ยเท่นะคือ มันมีร่าง Ground Form ใช่ไหมที่ใช้ด้วยแล้วก็ Storm Form แต่ว่าร่างเฟรมอะร่างเฟรมที่เป็นร่างสีแดงอะ ไอ้นั่นยังไม่ได้ใช้ใช้แค่2ร่างซึ่งผมมองว่าร่างนั้นมองว่าการใช้ท่าไม้ตายร่วมกับมอไซค์มันเท่มากเลยนะ ก็ประมาณนี้ เป็นร่างที่2ของอากิโตะใช้พลังสายลมครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับร่าง กาวฟอร์มเนี่ย พลังในการเตะจะ drop ลงแล้วก็ พลังในการเตะพลังในการต่อยอ่ะพลังด้านที่มันเป็นแขนฝั่งซ้ายอ่ะที่มันไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างพลังต่อยจะเท่าเดิมแต่แขนที่เป็น ข้างที่เป็นฝั่งขวาแขนที่มันเปลี่ยนรูปร่างไปพลังต่อยจะ drop ลงเหลือ3ตันประมาณนี้แล้วก็ พลังความเร็ว100เมตร ถ้าเทียบกับร่าง กาวฟอร์มนะ ก็คือร่างนี้จะวิ่งเร็วกว่า 0.5 วินาทีซึ่งมันก็เร็วกว่าไม่มากหรอก แต่ว่า ชอบตรงที่ว่ามันมีอาวุธ หอกปลายแหลมอ่ะ คล้ายๆกับคูกะร่างไลซิ่งลากอนน่ะ ชอบอยู่อย่างนึงที่ว่า เวลาใช้ท่าไม้ตายอ่ะคือ สังเกตไหมเวลาที่อากิโตะใช้ท่าไม้ตายอ่ะ คือร่างเนี้ยก็คือ เอาอาวุธออกมาใช่ไหมแล้วทีนี้ปลายแหลมของหอกมันจะโผล่มาด้วยซึ่งสังเกตดีถ้าเกิดศัตรูอ่ะจะไม่โดนจนกว่าจะตายจริงๆ คือมันจะมีแบบฟันกันบ้างแทงกันบ้างแทงอาจจะไม่โดนแต่ว่าแบบถ้าโดนแบบโดนจังๆอ่ะก็คือเรียบร้อยครับตุยครับสมอลเล่ก็คือตายเลยนี่คือความขลังของไรเดอร์ภาคแรกๆนะก็คือ ก็เหมือนคูกะร่าง สามร่างหลังก็คือลากอนเพกาซัสแล้วก็ไททันน่ะถ้าเกิดว่าเหมือนเอาง่ายๆถ้าเกิดเพกาซัสอย่างเงี้ยถ้าเกิดมึงโดนยิงโดนคันศรของเพกาซัสไปนี่คือ โดนดอกเดียวคือตาย คือเป็นเหมือนประมาณว่าแบบแรงอ่ะคือแบบประมาณว่านัดเดียวจอดอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าถ้าเกิดโดนฟันไปสัก 2-3 เปี้ย 2-3 ทีอย่างเงี้ย อันโนนก็คือตุยครับระเบิดกลายเป็นจุน อะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ชอบนะผมชอบนะแบบว่าเอ้ยฟันทีเดียวก็ตายอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกับซีรีส์หลังๆที่คือซีรีส์หลังๆนี่คือ แยกอาวุธออกมาแล้วก็ใช้ฟันกันตี โจมตีใส่ศัตรูได้แต่ว่ามันต้องมีแบบเสียเวลาแบบกดท่าไม่ตายอย่างเงี้ยมัน จะค่อนข้างจะเสียเวลาเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับพวก2ยุคแรกก็คืออากิโตะคูกะเนี่ย ก็คือถ้าเกิดมึงโดนถ้าเกิดสัตว์ประหลาดมึงโดนฟันปุ๊บไม่คือมึงตายเลยอะอะไรประมาณเนี้ยก็มีประมาณนี้ครับ ก็ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์และคอมเมนต์มีอะไรสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับแต่ว่าเน้นย้ำว่าขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับและผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนก็ ฝากกด Subscribe ด้วยเพื่อที่จะไม่กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ที่จะช่องที่ผมจะลงนะครับก็ประมาณนี้ว่า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน